สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้ เราจะมาศึกษากันถึงเรื่อง ภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคสุดท้ายและนั่นก็คือภาคใต้นั่นเองนะคะ ภาคใต้เนี่ยนะคะ ภูมิประเทศของเขาเนี่ยเป็นคาบสมุทรที่อยู่ระหว่างอ่าวไทยนะคะ กับทะเลอันดามันในมหาสมุทรอินเดียนะคะ ทั้งสองฝั่งนี้เลยเห็นไหมคะ ภาคใต้จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรไล่ลงมานะคะ จนถึงท้ายใต้สุดของ เอ่อ ใต้สุดของประเทศก็คือจังหวัด เอ่อ อำเภอเบตงนะคะ จังหวัดยะลาอยู่ตรงนี้ นะคะ จะประกอบไปด้วยทิวเขาภูเก็ต ทิวเขานครศรีธรรมราช ทิวเขาสันคราคีรีนะคะ แล้วก็จะมีที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะ ทั้งด้านฝั่งทะเลตะวันออกกับตะวันตกนะคะ มีเกาะ มีเกาะนะคะ ที่สำคัญมากมายเลย นั่นก็คือเกาะภูเก็ตนะคะ เกาะซีมิลัน เกาะพีพีนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ ภูมิอากาศของภาคนี้นะคะ จะมีลักษณะแบบร้อนชื้น แล้วก็มีฝนตกชุกตลอดปีนะคะ เนื่องจากว่ามีเขาสูงนะคะ เป็นแกนกลางขวางทิศทางการพัดของลมนะคะ ทำให้ส่งผลให้การพัดของลมเนี่ยทำให้ฝนตกชุก แล้วก็ฝนตกหนักตลอดทั้งปี ส่งผลให้ภาคใต้เนี่ยมีแค่สองฤดูเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝน ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญก็คือมีแร่นะคะ มีดินแล้วก็แหล่งน้ำนะคะ น้ำของเขาเนี่ยก็คือจะไหลลงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบ่งเป็นสองทิศทางก็คือลงสู่อ่าวไทยกับลงสู่ทะเลอันดามันนะคะ มีแม่น้ำสายสำคัญก็คือแม่น้ำตาปี แม่น้ำปัตตานีนะคะ แล้วก็มีเขื่อนนะคะ ก็คือเขื่อนรัชประภา เขื่อนบางลางนะ พืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่านะคะ ก็มีบริเวณที่เป็นเขาและที่ราบลุ่มเนี่ยก็จะเป็นป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้งนะคะ ส่วนถ้าเผื่อบริเวณที่เป็นปากน้ำและชายฝั่งทะเลก็จะมีป่าชายเลนนะคะ แล้วก็ป่าพุ อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็คือ เอ่อ อุทยานแห่งชาติบางลาง อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจานะคะ แล้วก็เขตอุทยาน รักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง พันไม้ที่สำคัญนะคะ ก็มีกระแบก ยางยูง ตะเคียน สตอ เต่าร้าง เห็นไหมคะ สตอก็จะเป็น ต้นไม้เป็นพืชนะคะ ที่ทำเงินให้กับเขาเนาะ เพราะว่า ผลของสตอเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อและเป็นอาหารของภาคใต้นะคะ สัตว์ป่านะคะ ที่สำคัญก็คือค่างแว่นถิ่นใต้เห็นไหมคะ น่าจะลักษณะจะคล้ายกับลิง คล้ายกับชะนีเนาะ ผสมกัน ตัวกลางนี่ก็คือสมเสร็จนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวน กระทิงนะ ภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคใต้อย่างที่บอกว่าภาคใต้ประกอบไปด้วย สิบสี่ จังหวัดนะคะ ก็คือไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดยะลานะคะ มีเนื้อที่ ภาคใต้นะ มีเนื้อที่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรนะคะ วิถีการดำเนินชีวิตของคนในภาคใต้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีการทำประมงนะคะ เป็นพื้นฐานเพราะว่าจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยติดทะเลหมดเลยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการค้าขายนะคะ มีเส้นทางการค้าระหว่างจีนอินเดียนะคะ จึงมีชนชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ ในด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีเกษตรกรรม ก็จะมีการปลูกยางนะคะ ยางพารามะพร้าว น้ำมันปาล์ม เงาะทุเรียนกาแฟนะคะ ถ้าเผื่อเป็นตามแนวชายฝั่งที่ติดกับทะเลเนี่ย ก็จะทำการประมงแล้วก็เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ อุตสาหกรรมก็จะเอา พวกผลิตภัณฑ์การเกษตรอะค่ะมาแปรรูปนะ เช่น อุตสาหกรรมยางพารา แปรรูปไม้ยาง อุตสาหกรรมน้ำน้ำมันปาล์ม อุตสาหกรรมปลากระป๋องนะคะ การค้าและบริการก็จะมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะเป็นที่รู้จักของทั่วโลกเลยนะคะ ส่วนวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยเขาก็ผสมผสานวัฒนธรรมนะคะ จากต่างภูมิภาคด้วย เช่น ประเพณีฮารีรายอของชาวไทยมุสลิม ประเพณีกินเจของชาวจีนนะคะ แล้วก็ประเพณีชักพระของชาวไทยพุทธ สถานที่ที่สำคัญของภาคใต้ไหมคะ ภาพแรกนั่นก็คือเขื่อนรัชประภานะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่สวยงามนะคะ อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาพที่สองตรงนี้เป็นภาพของเกาะหลีเป๊ะนะคะ ชายหาดเขาใสแล้วก็สวยมากนะคะ อยู่ที่จังหวัดสตูล ภาพสุดท้ายนี้ก็คือหมู่บ้านคีรีวงศ์นะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานค่ะ ใบงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนสรุป ภูมิรักษ์ของภาคใต้นะคะ ตามหัวข้อที่คุณครูให้กับภูมิสังคมของภาคใต้นะคะ ด้านการปกครอง ด้านอาชีพวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ แล้วในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันสำคัญทางศาสนาของไทย นั่นก็คือวันมาฆบูชานะคะ ครูอยากขอเชิญชวนให้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ไปทำบุญตักบาตรนะคะ ร่วมเวียนเทียนกันนะคะ แล้วหวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขและมีความ เอ่อ มีความสนุกกับการทำใบงานนะคะ ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ